สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเซกานะครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่โตโยต้าโชว์รูมสาขาอำเภอเซกานะครับเป็นโตโยต้าบึงกาฬนะครับ สาขาอำเภอเซกาที่จะเปิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับก็จะเป็นที่นี่นะครับเป็นตัวเป็นโชว์รูมแห่งใหม่ของพวกเรานะครับที่อำเภอเซกานะครับส่วนโตโยต้า ที่นี่นะครับจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จะมีบริการ ขายนะครับสอง สอง สองจุดสองบริการนะครับทั้งขายและบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่นี่เปลี่ยนอะไหล่ที่นี่นะครับก็จะเริ่มทำการเปิดบริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญชาวอำเภอเซกาและอำเภอใกล้เคียงนะครับมาร่วมงานนะครับเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการที่โตโยต้า อำเภอเซกานะครับถนนเซกาหนองหิ้งนะครับเยื้องๆวัดดงไร่นะครับ อาจจะเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัดของจังหวัดบึงกาฬนะครับที่นี่นะครับก็ในเวลาประมาณเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับในวันงานก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ รวมทั้งจะได้ชม คอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับจากคณะชัยปัญญาซาวแอนด์ไลท์นะครับที่อำเภอเซกานะครับและภายในงานก็จะมีกิจกรรมสนุกสำหรับเด็กๆนะครับทุกคนนะครับแล้วก็จะมีการประกวดต่างๆนะครับจากชุมชนของชาวอำเภอเซกานะครับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนั้นก็เริ่มงานตั้งแต่เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับตลอดทั้งวันนะครับภายในงานก็จะมีอาหารเครื่องดื่มบริการให้ฟรีตลอดทั้งวันนะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญพี่น้องใกล้เคียงนะครับหรืออำเภอเซกานะครับร่วมงานบันเปิดตัวโชว์รูมใหม่ที่โตโยต้าบึงกาฬสาขาอำเภอเซกานะครับถนนเซกาหนองหิ้งนะครับสนใจติดต่อนะครับที่ สอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือ โทรติดต่อที่โตโยต้า บึงกาฬก็ได้ครับที่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับในวันงานนะครับเราจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีค่าแรงนะครับและก็ส่วนลดค่าอะไหล่สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนลดต่างๆนะครับอะไรต่างๆนะครับส่วนลด ใบเสร็จทุกใบนะครับสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับและในวันนั้นนะครับจะมี บริการรับจองรถนะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับพร้อมรุ่นรับส่วนลด สูงสุดถึง เก้าแสน บาทนะครับอย่าลืมนะครับวันนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพบกันที่นี่นะครับโตโยต้าอำเภอเซกานะครับสวัสดีครับ